สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะพามาส่องทีมชาติฮ่องกง คู่แข่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนกัน ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมชาติฮ่องกง ทีมจากภูมิภาคเอเชียตะวันออก ณ ปัจจุบันอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่ที่อันดับ 147 ของโลก ในอดีตที่ผ่านมาพวกเขามีผลงานที่เด่นๆ นั่นก็คือการคว้าอันดับที่ 3 ในการแข่งขันเอเชียนคัพเมื่อปี 1956 ที่ประเทศฮ่องกงเป็นเจ้าภาพ หลังจากนั้นก็ห่างหายจากฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ปี 1968 เป็นต้นมา จนมาถึงปีปัจจุบันปี 2023 ที่พวกเขาจะมีโอกาสกลับไปเล่นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อย่างเอเชียนคัพอีกครั้งหนึ่งในรอบ 55 ปี โดยทีมชาติฮ่องกงชุดปัจจุบันในปี 2023 นี้ พวกเขามีกุนซือชาวนอร์เวย์คุมบังเหียนอยู่ นั่นก็คือยอนแอนเดอร์เซน กุนซือวัย 60 ปี ที่มีประสบการณ์ในการคุมทีมในเยอรมันกับไมนซ์ 05 เมื่อปี 2009 ซึ่งในปีนั้นยังอยู่ในศึกบุนเดสลีกา 2 และสามารถพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้ในปีนั้นส่วนในระดับนานาชาติ เขาเคยคุมทีมชาติเกาหลีเหนือเมื่อปี 2016 และเคยคุมทีมโสมแดงมาพบกับทีมชาติไทยด้วย ในศึกคิงส์คัพเมื่อปี 2017 ก่อนแพ้ไป 3-0 หลังจากนั้นเขาโยกไปคุมทีมในศึกเคลีกกับอินชอนยูไนเต็ด และมารับงานคุมทีมชาติฮ่องกงในเดือนธันวาคมปี 2021 เขามีสถิติการคุมทีมชาติฮ่องกงไปแล้ว 12 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไปถึง 7 นัดด้วยกัน ในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติฮ่องกงนั้น ในชุดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ มีการโอนสัญชาตินักเตะมารับใช้ชาติหลายราย อาทิเช่น มาฮามาอาวาว ศูนย์หน้าวัย 32 ปีเชื้อสายเคเมรูน ที่เพิ่งได้สัญชาติฮ่องกงเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขาลงเล่นให้กับฮ่องกงไปแล้ว 3 นัด ยังทำประตูไม่ได้เลยในนามทีมชาติ นักเตะโอนสัญชาติคนต่อมาก็คือเฮลิโอ โชเซ่ กอนซาเวส เซนเตอร์แบ็กวัย 37 ปีเชื้อสายบราซิเลียน ที่เข้ามาค้าแข่งในฮ่องกงตั้งแต่ปี 2008 กับทีมซิติเซนและย้ายไปเล่นกับสโมสรคิชิในปี 2015 จนถึงปัจจุบัน โดยเขาโอนสัญชาติมารับใช้ชาติฮ่องกงตั้งแต่ปี 2015 ติดทีมชาติไปทั้งหมด 27 นัด ยังทำประตูไม่ได้เลยในนามทีมชาติ และตัวโอนสัญชาติอีกรายหนึ่งก็คือวานนุนเยส เซนเตอร์แบ็กวัย 27 ปี โดยตัวเขานั้นเกิดที่ประเทศฮ่องกงก็จริงแต่ว่าคุณพ่อของเขาเป็นชาวอังกฤษ และคุณแม่ของเขาเป็นชาวเม็กซิกัน เลยทำให้เขาไม่ได้รับสัญชาติฮ่องกง จนกระทั่งเมื่อปี 2018 เขาก็ได้รับการโอนสัญชาติเพื่อไปเล่นในศึกเอเชียนเกมที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ เขาลงสนามรับใช้ชาติไปแล้ว 4 นัดยังทำประตูไม่ได้เลยในนามทีมชาติ โดยปัจจุบันเขาเล่นอยู่ในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกกับสโมสรต้าเหลียนโป ในส่วนของนักเตะเชื้อสายฮ่องกงแท้ๆนั้น นักเตะที่มีโปรไฟล์สูงที่สุดในทีมคงหนีไม่พ้นทางด้านของเลืองนกหังเซนเตอร์แบ็กวัย 28 ปี ที่ค้าแข้งอยู่ในไชนีสซูเปอร์ลีกกับสโมสรซีเจียง เขาเป็นตัวหลักของทีม และเป็นกุญแจสำคัญในการพาทีมคว้าอันดับที่ 3 ของไชนีสซูเปอร์ลีกในปี 2022 พร้อมกับได้โควตาไปเล่นในศึก AFC Champions League รอดวลกับทีมการท่าเรือ FC ในรอบเพย์ออฟที่กำลังจะมาถึงในเดือนสิงหาคมนี้ โดยเขาลงสนามรับใช้ชาติฮ่องกงไป 8 นัดด้วยกัน มาดูสถิติที่เคยพบกันระหว่างทีมชาติไทยดวลกับทีมชาติฮ่องกง โดยทั้ง 2 ทีมเคยพบกันทั้งหมด 26 นัด เป็นทีมชาติฮ่องกงชนะไปได้ทั้งหมด 11 นัด ทีมชาติไทยชนะไป 9 นัด และเสมอกันไป 6 นัดด้วยกัน โดยส่วนใหญ่ในนัดที่ทีมชาติไทยเราปราชัยนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นในยุคอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างนานแล้ว โดยทัพช้างศึกปราชัยให้กับทีมชาติฮ่องกงครั้งสุดท้าย ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2003 ในศึกเอเชียนคัพ 2004 รอบคัดเลือกที่ประเทศอุซเบกิสถานเมื่อ 20 ปีที่แล้ว และต่อมาเราสามารถเอาชนะทีมชาติฮ่องกงได้ 3 นัดติดต่อกัน ในปี 2003 2015 และ 2018 ก่อนที่จะมาเจอกันในฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ล้วนชัยชนะ 4 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พบกันมา และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆ ของทีมชาติฮ่องกงคู่แข่งที่เราต้องเจอในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนะครับผม โดยเราจะพบกับทีมชาติฮ่องกงในวันที่ 19 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AISPLAY และไทยรัฐทีวี ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ